สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้า เอ็ม พี วี ที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก กับ BYD เอ็ม หก ซึ่งเดิมทีมีชื่อว่า Song Max EV แต่สำหรับตลาดประเทศไทยนั้นมาในชื่อใหม่เพื่อให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายและการทำตลาดในภูมิภาคนี้ เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกของ BYD เอ็ม หก ที่มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและหรูหรา ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวคมผสานกับกระจังหน้าแบบปิดทึบที่เน้นความเป็นรถยนต์ไฟฟ้า เส้นสายตัวรถดูเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความโฉบเฉี่ยว ขนาดตัวถังอยู่ในระดับ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งความยาวประมาณ สี่จุดเจ็ด เมตร ความกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร และความสูงประมาณ หนึ่งจุดหก เมตร ทำให้เป็นรถครอบครัวที่มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างขวาง ด้านท้ายรถ BYD เอ็ม หก ก็ออกแบบมาให้ดูเรียบง่ายสไตล์มินิมอล พร้อมไฟท้าย แอล อี ดี แบบเชื่อมยาวทั้งสองฝั่งที่ช่วยเพิ่มความหรูหราและความปลอดภัยเมื่อขับขี่ในเวลากลางคืน ในส่วนของห้องโดยสารภายใน BYD เอ็ม หก นั้นต้องบอกเลยว่าออกแบบมาได้ดีมาก เน้นความกว้างขวางนั่งสบายและมีความหรูหราทันสมัยพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรง D-shape ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่พร้อมจอกลางแนวตั้งขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง iOS และ Android ระบบ Infotainment ถูกพัฒนาให้รองรับภาษาไทย และมีการสั่งงานด้วยเสียงในเวอร์ชันไทยอีกด้วย ที่นั่งแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งจัดวางได้ลงตัวแถวที่ สอง เป็นเบาะแยกแบบกัปตันซีทสามารถปรับเอนได้หลายระดับพร้อมที่วางแขนและที่วางแก้วส่วนแถวที่ สาม แม้จะไม่ได้กว้างมากแต่ก็สามารถนั่งได้จริงโดยเฉพาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ตัวเล็ก นอกจากนี้ยังสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร BYD เอ็ม หก ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ หรือเทียบเท่ากับประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง การเร่งแซงทำได้ดีไม่มีอาการอืดให้รู้สึกกังวล แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ใช้เทคโนโลยี Blade Battery อันเป็นเอกลักษณ์ของ BYD ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยสูง และทนความร้อนได้ดีวิ่งได้ระยะทางสูงสุดประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี การชาร์จไฟรองรับทั้งแบบ เอ ซี และ ดี ซี Fast Charging โดยหากใช้ระบบชาร์จเร็วแบบ ดี ซี สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียง สามสิบ นาที ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางไกลหรือมีเวลาจำกัด ด้านระบบความปลอดภัย BYD เอ็ม หก มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์จอดรถรอบคันทำให้ผู้ขับขี่สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ อีกหนึ่งจุดเด่นของรถคันนี้ก็คือระบบช่วงล่าง ที่ออกแบบมาให้เหมาะกับถนนเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นถนนครุขระหรือลูกระนาด ก็สามารถซับแรงได้ดีมีความนุ่มนวลนั่งสบายในทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะขับเองหรือโดยสาร สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย BYD M หก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้รับ ทั้งเทคโนโลยีความปลอดภัยสมรรถนะและดีไซน์ภายในที่ทันสมัย โดย BYD ยังมีการรับประกันแบตเตอรี่นานถึง แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร และรับประกันตัวรถ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจในการใช้งานระยะยาว อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ BYD M หก น่าสนใจคือศูนย์บริการที่กำลังขยายตัวทั่วประเทศ พร้อมทีมช่างที่ผ่านการอบรมด้านรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ทั้งนี้ BYD ประเทศไทยยังมีบริการหลังการขายที่ตอบโจทย์ ทั้งการดูแลเช็คระยะผ่านแอปพลิเคชัน และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สรุปแล้ว BYD M หก ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นรถ MPV ไฟฟ้าที่เหมาะกับครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยและความคุ้มค่าในระยะยาวอีกทั้งยังช่วยลดมลภาวะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสอดคล้องกับเทรนด์ของโลกที่มุ่งสู่พลังงานสะอาด หากใครที่กำลังมองหารถ MPV ไฟฟ้าสำหรับครอบครัวที่มีฟีเจอร์ครบระบบความปลอดภัยจัดเต็มและราคาที่ไม่เกินเอื้อม BYD M หก เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับ BYD M หก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเรื่องรถยนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ